มีพระพุทธเจ้า แล้วเคยเรียนจากองค์ก่อนมาด้วยทำบุญกับองค์ก่อนมา แต่คาหลงอยู่กับเศรษฐีมหาเศรษฐีของตนไม่สนกับพุทธะเลยก็มี จนข้ามไปเป็นสิบชาติยี่สิบชาติก่อนจึงไปสนใจอีกทีอย่างนี้ก็มี บางคนก็หลงเกิดในแดนพรหม เข้าใจว่าทำความสงบนี่แหละดีที่สุดเลยสบายที่สุดเลยคือความสงบนี่แหละ สงบเบื้องต้นนี่แหละเอาแค่ฌานที่หนึ่งนี่แหละฌานที่หนึ่งเต็มเปี่ยมนี่แหละเอาแค่เนี้ยพอเลยไม่ไปที่อื่นหรอกอย่างเงี้ย เพราะเราสร้างเอาพุทธภูมิโอ้ยเพราะเราสร้างเอา ภูมิพุทธะ แต่ต่อให้เต็มอยู่แล้วเราไม่เข้าฌานใหญ่หรอกอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าฌานที่หนึ่งเต็มก็ไปมหาพรหมไง พอไปมหาพรหม แต่ละรอบก็เอ้าไม่เป็นไรเมื่อกี้รู้สึกว่า เราดับไปวุบหนึ่งแล้วเราปรากฏขึ้นอีกเฮ้ยเมื่อกี้เราตายแล้วนี่นะ เอ๊ะเราเกิดที่เดิมเฮ้ย เหมือนกับไม่ได้ตายโอ้นี่นี่การอยู่เป็นอมตะมันเป็นอย่างนี้นี่เหรอ อายุสิ้นแล้วก็ยังกลับมาเกิดที่เดิมที่เป็นแบบเดิมอยู่นี่เรียกว่าอมตะความตายไม่ทำอะไรเราได้อะว่าว่างั้นเลยเด้ความตายทำอะไรเราไม่ได้คือเมื่อกี้กูตายอ่ะ เดี๋ยวกูกูเป็นแบบเดิมอีกเนี่ยเมื่อกี้กูกูแก่ไปแล้วกูตายไปแล้วกูเป็นแบบเดิมอีกแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าอยู่อย่างนั้น ตลอดเจ็ดสังวัตวิวัตกัป ใครพระพุทธเจ้าของเรานี่ เพื่อนเข้าใจว่าเข้าฌานเพียงชั้นที่หนึ่งนี้เป็นฌานเล็กฌานน้อยของในระบบสมาบัติทั้งแปด ไม่กว้างไกลไม่ใหญ่อะไรนักหนาสุดท้ายเพื่อนไปเกิดในมหาพรหม พอตายปั๊บแล้วเกิดที่เดิมเพราะบุญมันยังเยอะอยู่ กลายเป็นว่าหลงเข้าไปกระแสว่านี่คืออมตะ เห็นไหมล่ะ เสียเวลาไม่รู้โอ้นานแสนนานอย่างนั้นแหละ ต่อไปกับอาจารย์ปู่เกษมดวงแพงมาศใส่สักครบนามสกุลเลย <laughs> ลูกชื่อนายวิชัยดวงเนตร กราบขอบุญบารมีจากปู่เพื่อนำมาแก้ไขปัญหาหนี้สิน ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ยินดีในธรรมยินดีในบุญบารมีและยินดีรับบุญบารมีครับเราให้บุญเด้อ บุญที่บุญบารมีที่เราสร้างมา ทั้งที่เป็นความรู้ทั้งที่เป็นโภคะ ทั้งที่เป็นความสงบสุขเย็นกายเย็นใจทั้งที่แก้โรคภัยไข้เจ็บที่เราเคยทำ อย่างที่เราจัดการได้มาให้เป็นของนายวิชัย ดวงเนตรตามที่ปรารถนาเด้อ เอาใครมีปัญหาอีก อธิบายมาเยอะอยู่นะ เยอะไปมากก็ไม่ค่อยดีหรอก เพราะผู้ฟังลืมไว หนาวก็อ้างหนาวว่าหนาวไม่ไหวหรอก ไม่ไปเทศหรอก ไม่ได้ ร้อนก็อ้างไม่ได้ ฝนตกเปียกก็อ้างไม่ได้ เจ็บป่วยก็อ้างไม่ได้ หิวก็อ้างไม่ได้ ง่วงนอนก็อ้างไม่ได้ แต่คนอื่นอ้างได้ คนที่เป็นครูสอนเป็นคนแสดงธรรมอ้างไม่ได้ ถ้ามีคนอยากฟังดึกเท่าไหร่ก็ตื่นมาหาเขา ถ้ามีคนสนใจจะถามปัญหาเรื่องธรรมะของพุทธะแก้ไขชีวิตให้แก้ความเดือดร้อนและวุ่นวาย เป็นอะไรก็อ้างไม่ได้ ต้องได้ตอบเขา นอนอยู่ก็ต้องได้ลุกขึ้นตอบ ลุกไม่ขึ้น ตอบทางนอนนั่นแหละ นอนอยู่ก็ตอบ ปัญหานี้นะ เราก็ไม่เคยอ้างหรอก โอ้ยป่วยนัก ลุกบ่ขึ้นดอกเด้อ ตอบปัญหาว่าอะไร ไม่เคยมี ตอบเหมือนเดิม พูดเหมือนเดิม หลายชาติแล้วที่เป็นอยู่แบบนี้ ทำไม เอ้า ทำได้ <laughs> คนอื่นมักมีข้ออ้าง โพธิสัตว์บางคนเถียงกับเมีย เครียดไม่ขึ้นธรรมาสน์ก็มี เราก็เคยเป็นเมื่อก่อน เพราะยังไม่แก่กล้า ยังไม่แน่พอ แต่พอเป็นโพธิสัตว์ ต้องแน่เท่านั้น ไม่แน่ไม่ได้ ไม่สนฝนตก ไม่สนหนาว ไม่สนเหนื่อย ไม่สนลุกขึ้นและหน้ามืดตาลาย หัวทิ่มลง ตั้งใจใหม่ ลุกขึ้นใหม่ ไปใหม่ ช้าหน่อยช่างมัน เนี่ยปัญหาโลก ต้องได้แก้ เอาจากไหนเทศ บางคน เราบอกว่า พ่อ อ้างก็ไม่ได้ว่าหนาว อ้างก็ไม่ได้ว่าร้อน อ้างว่าหิวก็ไม่ได้ อ้างว่าเหนื่อยก็ไม่ได้ อ้างว่าป่วยหนักก็ไม่ได้ อ้างว่าง่วงนอนแล้วก็ไม่ได้ เขาบอกว่าไงรู้ไหม พ่อเก่ง พ่อเก่งกว่าหลายๆคน พ่อเก่งกว่าทุกคนที่เลยเคยรู้จัก ก็เลยถามว่าถ้าว่าทำแบบนี้เก่งทำไมไม่มีคนอยากทำเก่งบ้างเนาะ อืม มันยากครับ ว่า ก็คงใช่ เราก็ว่ายากอยู่นะ ยาก ยาก แต่เมื่อได้ทำเข้า ถึงขั้นต้องเพียรแล้ว ก็ต้องเพียร ถึงขั้นต้องเสียสละ ต้องเสีย ถึงขั้นต้องบุกต้องลุย ก็ต้องลุย ไม่เกี่ยวกับป่วย ไม่เกี่ยวกับเจ็บ ไม่เกี่ยวกับหิว ไม่เกี่ยวกับอ่อนแอ ไม่เกี่ยวกับง่วง ไม่เกี่ยวกับหนาว ไม่เกี่ยวกับร้อน ไม่เกี่ยวกับหิวน้ำ หิวข้าว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวอะไร ต้องทำเท่านั้น ต้องไปเท่านั้น ยิ่งถ้าเป็นงานเทศน์งานแสดงธรรม หากมีผู้ต้องการจะฟัง ไม่แสดงไม่ได้ ต้องแสดง เว้นแต่ เขาไม่มีอะไรแบบ เขาอยู่ ไม่ค่อยคิดอะไรโชโลเจเล แล้วเขาก็ มองเราเห็นเราเข้าใจว่าเราไม่ไม่คิดอะไร ก็เลยมาขอฟังสูตรนั้นสูตรนี้ เราบอกว่าเอ้าก็รู้สูตรอยู่ว่าอ่านสูตรเอาเองเนี่ย ถ้าอ่านแล้วมันเข้าใจไม่ทั่วถึงก็ค่อยมาถาม ไม่ใช่จะให้เราพูดทั้งสูตรให้ฟัง เพราะแต่ละสูตรก็รู้กันอยู่ เนี่ยถ้ารู้กันอยู่ก็ต้องทำเหมือนพระพุทธเจ้าเตือนพระอานนท์ ถ้าพระอานนท์บอกว่า อยากให้พระองค์แสดงสูตรนั้นหน่อย สูตรนี้หน่อย ถ้าพระพุทธเจ้าเคยแสดงกับพระอานนท์แล้ว ท่านก็จะตรัสว่า อานนท์ เธอได้ยินมาอย่างทั่วถึงแล้ว แสดงเองสิ เนี่ย มาอีกแล้ว